ต้น
สวัสดีครับพี่เหมียว
โอ้ยต้นพี่ขับรถมาพี่มีปัญหาอีกละเปิดรายการก่อนแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Trick and Trick นะคะมีปัญหาอีกแล้วค่ะต้นพี่ขับรถมารถมันสั่นนะต้น้เกิดจากอะไรอ่ะ
Trick and Trick ครับ โอ รถสั่น หลักๆเลยพี่เหมียวควรจะเช็ค
ค่ะ
3 สิ่งนี้เป็นอันดับแรก
อ่าฮะ
แรกเลยนะเป็นยางแท่นเครื่องกับยางแท่นเกียร์
ค่ะ อ่า
อันนี้พี่ควรจะเช็คก่อน เพราะว่า ยางแท่นเครื่องกับยางแท่นเกียร์เนี่ยมันช่วยซับแรงสั่นสะเทือนของเครื่อง
อืม อ๋อ
ขณะกำลังสตาร์ทเครื่องหรือกำลังเปลี่ยนเกียร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือระยะการใช้งานของมันเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
100,000 กิโล
100,000 กิโลอ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าครบกำหนดแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า
อ
คืรับข้อ 2 หัวเทียนและคอยนะครับ
ม ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์เราสั่นเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเป็นระบบเกี่ยวกับระบบส่งกระแสไฟเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเนี่ยเครื่องยนต์เราก็ทำงานไม่เสถียรนะครับ
อะฮะ ค่ะ
ข้อ 3 ก็คือหัวฉีด
ค่ะ อืม
ครับ ถ้าเกิดว่าหัวฉีดเราสกปรกเนี่ย การส่งจ่ายน้ำมันไปยังเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะไม่เสถียร
อืม
มันทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยกระตุกแล้วก็สั่นเหมือนกัน
อื
ก็ 3 หัวข้อนี้นะครับ
ม
ถ้าเกิดว่ามีอาการสั่นก็ลองเช็คดูครับผม
อืม โอเคค่ะ3หัวข้อนะคะเดี๋ยวเหมียวต้องลองไปดูแล้วค่ะว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวคงเอารถเข้าอู่นะคะถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะคะลองไปเช็คดูนะคะว่ามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะส่วนครั้งหน้าเราจะมีทริคอะไรดีๆเนอะให้ติดตามในเพจ
ครับ
GulfOil_Thailand ได้เลยค่ะส่วนวันนี้รายการ Trick and Trick นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Trick and Trick สวัสดีครับ